ผู้ชนะสิบทิศตอนที่113รักพี่รักน้องตอนที่3ยืนอัดอั้นสั่นระริกเป็นครู่แล้ว นางปรเตียงจึงว่า ซึ่งเชงสอบูตัวดีเจรจากับท่านดังนี้ ก็จัดว่าผิดอยู่แล้ว แต่ประมาณว่ายังจะน้อยกว่าตัวท่านเอง ซึ่งกล่าวเนื้อความนี้ออกมาต่อหน้าข้าพเจ้า เมงจะหมิ่นเรา เหมือนว่าเป็นหญิงแพทย์สยา พูดเรื่องอันน่าบัดสีโป้งออกมาโดยไม่มีสิ่งใดเกรง เสียดายนักที่เรามาหลงคิดว่าเมงจะมีความสุภาพอยู่ในเนื้อไข ไม่แจ้งว่าจะมีอัธยาศัยกรณี จะเด็ดแซงทำประมามีกิริยาสะทกเมื่อฟังคำนางแล้วว่า ปอละเตียง ท่านไม่ควรหวังความสุภาพจากคนอันหาพื้นเพไม่ได้อย่างข้าพเจ้าถึงเพียงนั้น อันหนึ่งการเหล่านี้ จะโทษข้าพเจ้าคนเดียวไม่ได้ ต้องโทษเชงสอบูด้วยคนหนึ่ง ที่มาสอนความไม่ควรกับข้าพเจ้าไว้ นางปรเตียงติดใจความที่เจ้าหนุ่มกล่าว ก็ซักเอาว่า น้องสาวข้าพเจ้าบอกความไว้กับท่านประการใด เจเด็ดก็ตอบว่า ความที่แม่เชงสอบูบอก มาดว่าเทียบกับความที่ข้าพเจ้าพูดแล้วท่านดูเอาเมื่อกี้ ไม่ได้เท่า1 ใน 5ฉะนั้นข้าพเจ้าไม่ขอพูดแล้ว นางปรเตียงยิ่งได้ฟังดังนั้น ความอยากรู้ก็ยิ่งลุกวู่วามโหมขึ้นในหัวใจ ขยันขยอจะให้เจ้าหนุ่มออกปากให้จงได้ จะเด็ดแซงอิดเอื้อนมากขึ้นเท่าใด ปรเตียงก็เกิดใคร่ใจขึ้นกว่าอีก10 เท่า เจ้าหนุ่มประจักษ์อาการนางแล้วก็ว่า อันโอกาสจะได้อยู่ใกล้แม่ปรเตียงบุตรีนายนั้นผิว่าจะเปรียบกระต่ายปองแสงจันทร์ก็ยังน้อยกว่า เพราะว่าดวงเดือนมาดหนึ่งยังเต็มดวงไม่น้อยกว่า 3-4 ราตรี และราตรีหนึ่งหนึ่งก็ยังยาวพอจะให้หมู่กระต่ายชม ส่วนข้าพเจ้าสิ นับแต่วันมาอยู่ด้วยท่านไปฟยู ไม่เคยมีวันใดดูท่านใกล้ชิดเต็มตาเหมือนหนึ่งปัจจุบันการอันท่านยืนอยู่ต่อหน้านี้การอยู่ใกล้ท่านข้าพเจ้าปรารถนามานาน กลใดจะเอาความที่แม่เชงสอบูบอกมากล่าวให้ท่านเคืองใจ แล้วรีบเดินหนีไปเสียเล่า นางปรเตียงอาลัยในน้ำคำก็ว่า เชิญท่านพูดให้เต็มปากเถิดผิดชอบชั่วดีประการใดข้าพเจ้าจะอดใจฟังจนสิ้น อย่ากลัวว่าจะหนีไปซะก่อนเลย เจเด็ดก็ว่าท่านสิยืนจังก้า เหมือนนกขยับปีกเตรียมจะบินอยู่ทุกขณะดังนี้ จะให้ข้าพเจ้าเชื่อว่า ท่านจะอดใจฟังจนจบนั้นเชื่อไม่สนิทแล้ว แม้นท่านจะให้ข้าพเจ้านอนใจสนิท ก็วานนั่งลงให้เป็นระเบียบเถิด นางปรเตียงสะบัดสะบิ้งใส่ใคร พอไม่ให้เสียศักดิ์สตรี แล้วก็ทรุดตัวนั่งลงแทนที่อันเชงสอบูน้องนั่งเมื่อครู่จะเด็ดจะยึดเอาผ้าสะพักไหล่ที่ตรงทิ้งชายไว้ คั้นบุตรีไปฟยูถามว่า ท่านมาก้ำเกินจับต้องชายผ้าข้าพเจ้าด้วยเหตุใด เจเด็ดก็ว่าข้าพเจ้าจับไว้ เพื่อให้มั่นใจยิ่งขึ้นว่า บุตรีนายท่านจะไม่บินไปจากข้าพเจ้าซะก่อน ที่เราจะได้เจรจาสิ้นกระแสความ แล้วว่า แม้นจะเล่าเจาะจงตรงที่แม่เชงสอบูบอกเมื่อกี้ ก็เหมือนว่ามาจับเล่ากลางเรื่อง จะได้เนื้อเรื่องบริบูรณ์นั้นหาไม่แล้ว ฉะนั้นข้าพเจ้าจะเล่าเสียแต่ต้นทีเดียว ความที่ข้าพเจ้าจะเล่าสืบไปนี้ล้วนแต่จริง ผิดพลาดสถานใดปรเตียงท่านจงให้อภัย ด้วยเดิมนั้นข้าพเจ้าปรับทุกข์ด้วยแม่เชงสอบูถึงการในใจของตัว อันบังเกิดจดจ่อในปรเตียงท่านมากล้น และว่าวอนแก่นางเชงสอบูให้เป็นคนนำความในใจตัวไปกล่าวแก่ปรเตียงท่าน ผลแรกนางนั้นไม่ได้เป็นใจ ต่อเมื่อนางประจักษ์ว่าข้าพเจ้าหมายมั่นโดยใจจริงแล้ว เชงสอบูก็อ่อนใจลง ในคืนวันท่านไปฟยูจะยกกองเข้าป่า นางนั้นสัญญากับข้าพเจ้าเป็นมั่นเหมาะแล้ว ว่าจะช่วยการนั้นให้สมประสงค์ ครั้นเมื่อข้าพเจ้ากลับคือที่นั่งสนทนากันเมื่อกี้ เชงสอบูจึงว่าได้บอกความทั้งสิ้นแก่พี่นางแล้ว นางผู้พี่ไม่ได้บอกปัดไมตรี แล้วแม่เชงสอบูก็กำชับนักกำชับหนาว่า อัธยาศัยปรเตียงพี่แห่งนางนั้น รักคนเจรจาแต่การตรง ฉะนั้นเมื่อท่านถามว่า ข้าพเจ้าสนทนาเรื่องใดกับแม่เชงสอบู ข้าพเจ้าไม่ประสงค์จะหมิ่นด้วยยกเรื่องหน้าบัดสีมากล่าว ประสงค์เพียงจะกล่าวความตรง เพื่อให้ปรเตียงท่านรักข้าพเจ้ายิ่งขึ้นเท่านั้นเอง มิรู้ว่าความนั้นเป็นข้อบัดสีบัดเถลิงใจ ข้าพเจ้ารู้ว่า ตัวบุญน้อยจึงเพียรทำทุกทางเพื่อให้ปรเตียงท่านเอื้อเอ็นดู กรรมแล้วที่ทำจะให้ดี จึงกลับเป็นร้ายไป แม้นปรเตียงนายท่านไม่คิดปัดไมตรี สมดังคำเชงสอบูว่าแล้ว วานบอกสักหน่อยหนึ่งเถิดว่า ข้าพเจ้าจะเจรจาต่อท่านสถานใด ท่านจึงจะเกิดมีใจต่อข้าพเจ้าขึ้นบ้าง นางปรเตียงนิ่ง นั่งฟังจะเด็ดร่ำว่าฉะนั้น ก็คิดแต่ในใจว่าเมงจะนี้ ทั้งเป็นชายซื่อ ชรอยจะไม่เคยรับรสสตรี ล่วงรู้ถึงมายาหญิงว่าที่ใดเขาควรเหนียมอายสถานใด หากเป็นคนเคยแก่กลสวาทบ้างแล้ว ได้ยินมาว่าเหล่าชายมักเจรจาความสวาทอ้อมค้อม วนเวียนเข้ามาแต่ไกล ปล่อยให้ฝ่ายหญิงเหนียมอายและนึกตีปัญหาเอาเองฉะนั้น แต่ทว่าเมงจะจะดูไกลกลชายทั้งหลาย เพียงแต่ถูกเชงสอบูกระทบหลอกว่ารัก คนตรงก็พูดแต่ความตรงออกมาสิ้น แม้นเราจะทำปฏิเสธด้วยกลสตรีเล่า คนรูปนี้ก็น่าจะอกหักเปล่า แต่ครั้นจะรับออกไปเหมือนหนึ่งใจตัวเป็นอยู่ ก็อดสูออกปากไม่ได้แล้ว ชอบแต่จะแบ่งรับแบ่งสู้ไว้ก่อน อย่าให้เสียหนทาง และนางข่มความอุทัศเสียแล้วว่า เชงสอบูยังเด็กนัก พูดสิ่งใดให้ฟังก็จับมาบอกให้หมดตามคำข้าพเจ้าไม่ปัดไมตรีท่านนั้นจริงแล้ว แต่ข้อนี้เพราะจิตเจตนาว่า ไม่อยากให้เมงจะท่านเสียน้ำใจ ข้าพเจ้าจึงรับไว้เพียงให้ท่านสิ้นพวักพวน แต่ว่า วิสัยจะปลูกความสวาทสัมพันธ์ได้ถึงรูปสำเร็จนั้น เมงจะท่านควรแจ้งว่าคนเราต่างกว่านก ปรงจิตต่อกันแล้วฝ่ายนกผู้ จักได้นำนกเมียโผผินบินผกไปตามยถากรรม เอาปากจะงอยสอยหญ้าแห้งประสานเข้าเป็นรูปรัง ข้าพเจ้าปรเตียงนี้ ท่านก็ย่อมรู้ แต่น้อย บิดาก็บำรุงฟักฟูมตามใจสารพัด เติบกล้าเล่าก็เหมือนโตวันโตคืนขึ้นในพระราชวัง ความสุขใดสำราญใด อันจะพึงแลเห็นในปราสาทราชฐานพระจอมคน ก็เคยพบเคยเห็นแล้ว เมงจะท่านไม่เกิดความเอ็นดูคนที่ท่านรักบ้างหรือ ว่านางนั้นมาอยู่ร่วมใจด้วยท่าน แล้วความสุขสถาพรแต่ก่อนนี้ จะสูญวับไปกับตาท่านจงตรองถึงความข้อนี้ให้หนักเถิด แล้วนางก็นิ่งคอยฟังว่าเจ้าหนุ่มจะกล่าวตอบประการใด เจ้าหนุ่มก็หัวเราะเอาแล้วว่า ปรเตียงมองดูนกผู้นกเมียด้วยในตาของมนุษย์มองดูนก ก็ย่อมจะเห็นเป็นเครื่องน่าเวทนาอารมณ์ไป จะอยู่ในรวงรังเล่า ก็ดูว่าหาความสุขไม่ได้ แต่หากเราจะละเสียซึ่งในตาคนมามองกันวิสัยนกมองนก ลางทีเหล่านกอื่นก็จะมีจิตริษยา ในความสุขของเจ้านกผู้สร้างรังด้วยจะงอยปากให้ตัวเมียกกไข่ อุปมาข้อนี้ เหมือนว่าปรเตียงท่านชินแก่ความสุข อันพึงได้รับโดยการชุบเลี้ยงจากพระอัครมเหสีเมืองหงสาวดีมาแล้วก็ดี แต่นั่นมิใช่สุขเปี่ยมทางใจ เป็นเพียงความสุขอันมาสัมผัสร่าง ก็แหละถ้าปรเตียงท่านเพ่งเล็งเอาเนื้อแท้แห่งความสุขแล้ว ข้าพเจ้ายังไม่แลเห็นทางอับจนที่จะปรนปรือนาง มาดว่าจะครองคู่อยู่กันในกระท่อมน้อย ปรเตียงก็จะอยู่ในกระท่อมน้อยในฐานเป็นสุดที่รักของข้าพเจ้า หรือว่ายามนอนไร้แล้วซึ่งหมอนลายเทพนมปักสง่าอยู่ที่หน้าหมอนปรเตียงท่าน ก็จะได้นอนหนุนแขนซ้ายของข้าพเจ้าแทน ยามลมว่าวตีตึงตามเทศกาลลมว่าวแล้ว ปรเตียงท่านก็จะอุ่นเพราะไออกและอ้อมแขนซึ่งข้าพเจ้ากางออกห้อมไว้ ข้าพเจ้ามีสิ่งเหล่านี้ให้ท่าน มั่นใจเสียว่า จะเป็นของประเสริฐยิ่งกว่าที่ท่านเคยรับมาในราชวังหลวงพระเจ้าหงสาวดี นางปรเตียงฟังชายอันตัวพิศวาสรำพันฉะนั้น ก็ชุ่มชื่นไปตามอารมณ์สาวและยิ้มละไมอยู่ รอยบึ้งบนหน้าแต่ต้นก็สิ้นไป จะเด็ดเห็นดังนั้นจึงสัพยอกว่า เพียงแต่ข้าพเจ้าวาดความคิดให้ฟังท่านยังเกิดความชุ่มชื่นถึงเพียงนี้แล้วจะมัวกังวลใยกับเมงจะจะให้ความสุขใจ ได้น้อยกว่าที่บิดาและอัครมเหสีให้ นางปรเตียงอายใจนักจึงว่า ข้าพเจ้ายิ้มไม่ใช่เพราะหมายสำราญอยู่ด้วยอาการอันท่านชี้แจงดอก ข้าพเจ้าปิติใจก็เพราะแลไปข้างทางตัวว่า ตัวเรานี้หนอ เกิดมาแล้วไม่เสียชาติยังจะได้พบคนที่ซื่อต่อตัวอยู่บ้าง เมงจะท่านกล่าวเนื้อความ สำแดงความภักดีแก่ข้าพเจ้า จนว่าปรเตียงผู้ยาวความ สุดรู้จะดิ้นออกไปจากท่านแล้ว เมงจะกล่าวถ้อยคำ ถึงคราวจะปกป้องข้าพเจ้าในยามยาก เห็นเป็นที่ซื่อตรงนัก ชรอยผลที่เมงจะซื่อนี้ เทพเจ้าจึงดลใจบิดา ให้เห็นงามตามคำของข้าพเจ้า ไปฟยูจ่าบ้านบันทึกความชอบท่านส่งไปหงสาวดีแล้วเห็นทีเมงจัก จะได้ตำแหน่งขุนนางในกองช้างต้น เป็นคนใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวเป็นมั่นคง ข้าพเจ้าวิตกแต่เมงจะจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ แล้วจะลืมวันอันได้ให้ถ้อยคำไว้ว่า ถึงคราวปอละเตียงขาดหมอนหนุน เมงจะท่านยอมทอดแขนซ้ายออกให้หนุนนอน จะเด็ดได้ยินว่าชื่อปรากฏตามใบบอก ส่งไปถึงในเมืองหงสาวดี ก็มีจิตพะวงอยู่นิ่งอึ้งตรองไม่ได้ตอบคำนาง ลูกสาวไปฟยูจึงว่า สดับข่าวดีเข้าแล้วความลืมตัวทำให้เมงจะไม่คิดพูดกับข้าพเจ้าสืบไปหรือ จะเด็ดยินนางท้วงจึงได้รู้สึกตัวแล้วงำความเสียแซงว่า ข้าพเจ้าพูดไม่ออก จะเพราะตื่นในข่าวยศข่าวศักดิ์นั้นหาไม่ ยศศักดิ์หรือจะประสงค์ไปกว่าอยู่ใกล้นางสุดที่รักแห่งตัว แม้นข้าพเจ้ายังคงชีวิตเป็นชาวทุ่งหันสวัสดีอย่างนี้ โมงยามอันจะได้อยู่ชิดปรเตียงท่าน ก็จะมีเสียยิ่งกว่าตัวตกเข้าไปถึงเมืองหลวง ประการที่สองอันเป็นสาเหตุยิ่งใหญ่เล่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ชาวหงสาวดีโดยกำเนิด ตราบใดที่หงสาวดีและแปรยังมีไมตรีต่อกัน ตราบนั้นชาวแปรจะมารับราชการในกรุงหงสาวดี ก็หามีเหตุขัดข้องไม่ แต่หากสองพระนครนี้แตกกันเมื่อใด พระเจ้าหงสาวดีหรือจะเลี้ยงข้าพเจ้าไว้ ยศศักดิ์เครื่องทั้งปวงซึ่งจะได้จากพระเจ้าหงสาวดี จึงหาใช่ของจีรังการ นางปรเตียงก็ว่าข้อนี้ท่านอย่าวิตกเลย ข้าพเจ้ากล่าวไปในใบบอกนั้นว่า ท่านสิเป็นบุตรเลี้ยงไปฟยู ทั้งนี้โดยหมายใจไว้เป็นการสำคัญหนึ่ง แม้นไม่ปลงใจด้วยท่านมั่นเหมาะแล้ว ข้าพเจ้าคงไม่คิดการนี้ เจ้าหนุ่มถามว่า นางคิดไว้ประการใด ลูกสาวไปฟยูก็ว่า ข้าพเจ้านี้มีใจไม่รักลำเนาป่า จึงปรารถนาจะได้อยู่ในเมืองหลวงตลอดไป และน้ำใจอีกข้างหนึ่งจะไกลเมงจากท่าน เนื้อแท้ความอาลัยย่อมมีอยู่ฉะนั้น หนุนให้ท่านเป็นขุนนางตกไปถึงเมืองหลวงแล้ว จะได้มีเวลาพบหน้ากันเนืองเนือง ท่านก็เพียรก่อร่างสร้างหลักของตนเองจนมั่นแล้ววันใด วันนั้นข้าพเจ้าก็จะลาจากพระอัครมเหสี มาสู่พิธีแต่งงานให้สมหน้า เจเด็จได้ฟังกระนั้นนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเห็นทางก็ว่า อันการจะได้เข้าไปอยู่ในเมืองหลวงทั้งคู่ก็ดีดอก แต่หากเราได้พบปะสนทนากันตามใจปรารถนานั้นคงยากนัก ไหนเลยจะได้พบกันได้คล่องใจ แต่ว่าข้าพเจ้ามีอุบายอย่างหนึ่ง ปอละเตียงท่านเมื่อตกถึงเมืองหงสาวดีแล้ว จงกล่าวความว่า ข้าพเจ้าเป็นบุตรบิดาเดียวกับท่าน แต่คนละมารดา และบิดาท่านเป็นคนเกรงภรรยาใหม่คือมารดาท่าน จึงแซงกล่าวแก่คนทั้งปวงว่าบุตรเลี้ยง แม้นท่านเอาความดังนี้บอกแก่ท้าวนางฝ่ายในไว้แล้ว ท่านมีใจระลึกถึง หรือว่าเอ็นดูข้าพเจ้าจะระลึกถึงท่านเกินขนาดแล้ว ปอละเตียงออกจากวังมาเยี่ยมเยือนข้าพเจ้าวันใด ก็หามีคนสงสัยหรือติฉินไม่ การทำชนี้จะผลิให้ผลงาม ข้าพเจ้าอยู่นอกวังจะได้ตั้งหน้าเก็บหอมรอมริบเบี้ยหวัดหลวง โดยไม่ต้องมัวกังวลใจเพราะความกลุ้มกลัดคิดถึงท่านอยู่เนืองๆนางปอละเตียงฟังเจ้าหนุ่มปรับทุกข์กระนั้น มีใจยินดีอิ่มเอิบในน้ำรักแล้วว่า อุบายท่านประเสริฐนัก และปอละเตียงไม่เคยความสวาทมาแต่ก่อน ก็เหลิงระเริงใจไปตามรสคำของเจเด็ด เจรจาหยอกเอินตัดพ้อโดยกลเสน่หา ดุจหญิงชายทั้งปวง